สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะ วันนี้เป็นผ้าสามตะกอสวยๆนะคะมาพบกับผ้าไหมผืนแรกค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ลายแบบนี้ค่ะบางท่านจะเรียกลายสร้อยดอกหมากบางท่านจะเรียก เกล็ดเต่านะคะเป็นผ้าสามตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ ผ้าทอสอดไหมควบหางกระรอกค่ะ รายละเอียดยิบเลยค่ะ แบบนี้นะคะ รายละเอียดมากค่ะ สามตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ ลายสวยนะคะผืนนี้ลายสวยละเอียดยิบเลยค่ะ ผ้าเกรดเดียวกับผ้า ห้าตะโกทอยกดอกนะคะ ถึงจะเป็นสามตะกอก็จริงนะคะแต่เนื้อผ้าเกรดผ้าเป็น ผ้าที่เกรดเดียวกับห้าตะกอหรือหกตะกอนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,200 บาทค่ะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นสามตะกอทอ สอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะลายแบบนี้ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ ผืนนี้ สวยนะคะเนี่ยค่ะรายละเอียดยิบเลยค่ะ เป็นสามตะกอนะคะ เนื้อหนาๆแน่นๆค่ะ นี่ ทอสอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะ เด่นที่สีฟ้า บางท่านจะนิยมแบบนี้มากกว่าทอยกดอกนะคะแล้วแต่ท่านใดชอบเลยนะคะ บางท่านจะชอบแบบนี้ เนื้อละเอียด สวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ3ตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกค่ะผืนละ 3,200 บาทค่ะ สามตะกอสวยๆนะคะเนื้อสวยๆเลยค่ะ เนื้อผ้าสวยมากนะคะ ละเอียดยิบเลยค่ะผืนต่อไปนะคะ สามตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะลาย สวยๆ มีหน้านางค่ะ ผืนนี้มีหน้านางนะคะ หน้านางแบบนี้ หน้านางสวยค่ะ ผืนนี้สวยค่ะ เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะมีหน้านางแต่ไม่มีครุยนะคะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ หน้านางสวยดีค่ะ สามตะโกทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ มีหน้านางค่ะผืนละ 3,300 บาทค่ะ ผืนละ 3,300 บาท ราคานี้นะคะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะท่านใดที่ สนใจนะคะถ้ามีเก็บเงินปลายทางนะคะจะเก็บเพิ่มผืนละ50 บาทนะคะ สนใจทักมาค่ะ เป็นผ้าสามตะโกทอสอดไหมควบหางกระรอกมีหน้านางค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ใกล้เคียงกันนะคะ แต่ ผืนนี้มีสีเขียวแซมมานะคะ สามตะโกโทสอดไหมควบหางกระรอกค่ะ มีหน้านางค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ มาจากแหล่งผลิตที่มีคุณภาพนะคะหน้านางเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ หน้านางค่ะ ผืนนี้หน้านางสวย ตรงนี้ สามตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกมีหน้านางนะคะ ผืนละ 3,300 บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ สามตะกอเกรดพรีเมียมนะคะ ถ้าสามตะกอแบบนี้ค่ะ แหล่งผลิตแบบนี้ฝีมือแบบนี้นะคะ ราคาเท่ากันกับ 5 ตะกอหรือ 6 ตะกอเลยนะคะ ผืนต่อไปค่ะ โฮลปะเตือดสามตะกอนะคะ สีธรรมชาติค่ะ มีหน้านางค่ะ เนื้อหนาๆนะคะ สามตะกอมีหน้านางนะคะ เป็นโฮลปะเตือดด้วยค่ะ เนื้อหนาแน่นมากๆนะคะ ผืนนี้ เนื้อแน่นมากค่ะ โฮลปะเตือดเนื้อหนาๆนะคะ มีหน้านางนะคะ เป็นผ้าสามตะโกค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ สนใจทักมานะคะสามตะกอโฮลปะเตือดมีหน้านางผืนละ 3,900 บาทค่ะ ผืนละ 3,900 บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ